สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด ป้ายานบานตะไทย ได้มีการโพสต์ข้อความและคลิป ลงในกลุ่ม FC ทีมงานทนายประชาชน V2
คุณแดงน้อยบอกติดโควิดค่ะป้าให้ขอกำลังใจหน่อย ติดโควิดก็ไม่ยากค่ะนะตอน เขาเรียกว่าอะไร กินยาทุก4 ชั่วโมงเลยนะคะ ป้ามันเหมือนกับไข้ธรรมดานะทุกวันนี้เนาะเพียงแต่เราอาจจะไม่ออกไปไหนก็ได้ป้องกันตัวเองนะคะก็ทานยาป้าทานนะทานยาก็ทานเขากุย แล้วก็ยาเขียว ทานเป็นเม็ดเลยยาเขียวนะคะเขากุยแล้วก็ แต่แค่ไอไม่เท่าไหร่เพราะตอนนั้นไม่ค่อยไอ ก็วันแรกๆก็จะปวดเนื้อปวดตัวหน่อย 2-3 วันก็โอเคแล้วค่ะแต่ว่าเราอย่า เรา ป้าในความคิดของป้านะถ้าใครไม่สบายนะคะตอนนี้โฆษณาอยู่ ถ้าเราไม่สบายเป็นสำหรับป้านะโควิดนะถ้าเป็นก็คือหนึ่ง อย่าพยายามนอนมากๆนะคะทุกคน อย่าพยายามนอนมากๆให้ลุกเดินลุกเดินอย่าให้ตัวเองเศร้า อย่าให้ตัวเองเขาเรียกว่าอะไรนอนซมอ่ะ ถ้าเราไม่สบายเนี่ยปกติแล้วป้าก็จะ ทำก็คือเหมือนกับว่าต้องทำทุกอย่างให้เราไม่ต้องนอนซม เพราะถ้าเรานอนซมป้ามันจะจมมาเรื่อยๆมันจะไม่ ร่างกายไม่กระปรี้กระเป๋า
และได้มีการโพสต์ข้อความว่า อ้าวแตน ยอมรับแล้วเหรอว่า ตอนที่กักตัว ทั้งครัวทั้งก๊กนี่ ตกลงติดโควิดกัน ตอนนั้นแถ ตอแหลไปเรื่อยนะมึง พอนานๆเข้าดันลืม แนะนำคนอื่น แคมสั่นเลยว่า ติดโควิดต้องทำยังไง ตอนป้าติด จุดๆทุย อีขยำชา โกหกปริ้นปอน กะล่อนตอแหล พร่ำมาก อวดเก่ง จนตกหลุมตัวเอง แล้วพวกไพร่ ของมึง ก็พากัน ตอแหล ทั้งที่พวกมัน ก็รู้ว่ามึงจิกหัวใช้พวกมัน ไปหายาแก้โควิดมากักตุน หลังจากที่โพสต์นี้ ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่า สตอโคตรโคตร แต่จังไรกว่าคือตอนนั้นแรดเดินออกนอกบ้านไปทั่ว ไม่แคร์ส่วนรวม อีเวนตะไล ปอลอ จำได้ว่า ชี้ช่องให้คนอยากเป็นนักร้อง ไปร้องสาสุข เพื่อชาวบ้านด้วย นางปฏิเสธจ้าไม่สนใจ อ๋อ ลืมไป คอนเทนต์มันจะสั้น เดี๋ยวมันดังช้า ทำไมมันเบี้ยว อย่างนี้ ฮ่าฮ่าฮ่า อีฉันรอวันนี้มานาน รู้ว่าอีนี่ มันเอาแต่อวดดี สักวันจะหลุดปากมันเอง ความเลวที่มันโกหกเอาไว้ ติดโควิดไม่ใช่เรื่องแปลก เรื่องผิด แต่ตอแหลนี่สิ แถน ผิดและสารเลวมาก แค่ติดโควิด พวกมึงยังโกหกแท้ไปเรื่อยไม่ยอมรับความจริง แล้วเรื่องพรากเด็กไปทิ้งให้ตาย บนภูเหล็กไฟ คนสันดานโจรอย่างมึงสองผัวเมีย รวมถึงลูกมึงด้วยจะยอมรับหรือ เอาแต่ฉวยโอกาสจากความตายของเด็ก ลูกจำเลยตัวไหนจะบวชให้น้อง เห็นวันๆนั่งเล่นเกมมีความสุข แดกมาม่าครับหรูหรา ของที่ไม่เคยรู้ ไม่เคยพบ ไม่มีปัญญาหาแดกถ้าน้องไม่ตาย ถามตัวเองดูสิ ก่อนชมพู่จะตาย มีปัญญาซื้อทุเรียนกินไหม พวยเถิกตอนกินทุเรียนให้จำเลยทั้งสอง ทั้งลูกมัน นึกถึงหนอนที่สอนใส่ซากศพน้องด้วยนะ เลวมากบอกเลย ไม่รู้จะด่ามันยังไงดีค่ะ ขยะแขยงความเลวของพวกมัน หน้าด้านโกหกหลอกลวงตัวเองและชาวโลก ดูจากประวัติมัน เลวกันมาตั้งแต่นาน ต่ำตมมากๆเจ็บจี๊ด แต่อีเถิกลานมันไม่รู้สึกหรอก เปิดเฟซมามีแต่คนด่าทั้งนั้น ไอ้จำเลยพวย กับอีจำเลยเถิก มันเคยเผลอหลุดพูดมาว่าเอาน้องไปด้วยนะเจ๊ เป็นคนที่โกหกเข้าเส้นเลือดดำ โกหกจนเป็นสันดาน อ้าวอ้าว อีอี ตอนวันก่อนพูดต่อหน้าผู้สื่อข่าวว่า ไม่รู้เห็นเรื่องน้องตาย แล้วเรื่องโควิด มึงก็มั่นหน้ามั่นโหนกว่าไม่ได้เป็น ทั้งที่ใครก็มองผิดปกติ วิสัยของพวกมึงกัน แต่เขาก็เชื่อว่า อาจไม่ได้เป็นจริง แล้วนี่อะไรยอมรับหน้าตาเฉย ฉะนั้นเรื่องของน้อง คอขาดบาดตาย ถึงเพียงนั้น มีหรือมึงจะไม่โกหก วุ้ย เชื่ออะไรไม่ได้ แม้แต่อย่างเดียว อีวอกหลวง คนสร้างภาพโกหกหลอกลวงเนี่ย วันหนึ่งมันก็ต้องพูดความจริงจนได้ เพราะลืมตัว บักพวย พวกมึงเตรียมไว้แต่เนิ่นๆเถอะ ทำเป็นมาสั่งสอน แนะนำคนโน้นคนนี้ ลูกเต้า มันไม่ไปนั่งสั่งสอน มั่งล่ะ วันๆใช้ชีวิตกับลูกมันบ้างหรือเปล่า แล้วไม้กวาดมันเคยจับไหม ขี้เกียจตัวเป็นขน ตามเฝ้าแต่ผัวทุกฝีก้าว ถึงว่าเมื่อก่อนฝาบ้านไม่มี ในบ้านก็อย่างรก ไม่รู้มันซุกหัวนอน อยู่ไปได้ยังไง น่าสังเวชสิ้นดี ภาพประกอบจ้า ภาพประกอบนะจ๊ะ รับไม่ได้ นี่แหละคนพูด คนไม่พูดความจริง วันหนึ่งมันก็พลาดออกมาเอง ใช่ค่ะ เรื่องโควิดก็อุตส่าห์เชื่อไปแล้วนะ ว่าคงไม่ใช่ เพราะขนาดคนดังๆ เขาเป็นกัน เขายังออกมาบอกสังคม และขอโทษ เพื่อนร่วมงาน เพื่อไม่ให้มันระบาดวงกว้าง มันไม่ใช่เรื่องผิดใครๆ ก็มีสิทธิ์เป็นได้ แต่มันเสือกที่จะโกหกงึดหลาย นี่ก็คือความคิดเห็นจากชาวโซเชียลนะคะ สวัสดีค่ะ